สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ เดี๋ยวจะมารวบรวมความดี ใช่เหรอเอ เออ รวบรวมความน่ารักความสดใสสำหรับใครที่ได้อยู่ใกล้ออมก้อนละกันนะคะ มีนะคะ แฟนคลับน้องคนรักน้องทำรวบรวมมาให้แล้ว จากปากคำยืนยันคนใกล้ชิดของน้องออมที่เคยแบบร่วมงานกัน ได้สัมผัสตัวน้องแบบตัวเป็นๆนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงอะไรกัน เอ มันก็ต้องอวยปะคุณ แต่คุณอย่าลืมนะ ถ้าเขาไม่ชอบน้องออม หรือว่าน้องออมนิสัยไม่น่ารักอ่ะ เขาจะเงียบๆเฉยๆกับดราม่าน้องก็ได้ ใช่ไหม ถ้าเราแบบ เราคือคนสมัยนี้คุณต้องเข้าใจนะ บางทีเขาไม่ได้แอบแอนะ แบบถ้าเขาไม่ชอบคนนี้จะให้เขาเขียนอวยหรอ เขาก็สู้อยู่เฉยๆดีกว่า คือไม่ต้องเขียนว่าไม่ชอบน้อง แต่ว่าจะให้มาอวยน้อง no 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 เป็นไปไม่ได้ เขาไม่ทำหรอก อย่างมากเขาอยู่เฉยๆ ถ้าน้องออมไม่น่ารัก ถูกไหม แต่เนี่ยแต่ละคนแต่ละผู้แต่ละนามคือเขียนมาชมน้องอะนะ คือวันก่อนที่น้องเกิดดราม่าเอเห็นมีแบบว่าคนรักน้องก็บอกว่ามา มารวบรวมกันกับความน่ารักของน้องใครเคยเจอเรื่องราวดีๆนะคะ ของน้องอะไรบ้างก็มาแชร์กันนะคะ เพราะว่า เออ ไอ ไอวิธีการแก้เกมอย่างนี้ดีนะ ใช่นะคะ แต่ว่าจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับคนที่เขาไบแอสอยู่แล้ว เขาไม่ชอบน้องอยู่แล้ว นั่นก็เรื่องของเขา แต่ว่าคนที่ดูผ่านๆอะไรอย่างเงี้ย เขาจะได้ เออ มันมีคนมายืนยันหลายเสียง แสดงว่าน้องเขาก็น่ารักดีแหละ ถูกไหม ก็ดีกว่าไม่ทำอะไร แก้เกมอย่างนี้ทำถูกค่ะ ใครเป็นคนต้นคิด การแก้เกมอย่างเงี้ย คือแก้เกมเก่งแล้วก็ฉลาดนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะทำให้คนคิดได้ว่า แหม ก็พวกเดียวกันมาอวยกันเองก็แบบ แหมคุณนะคะ แอคเคาท์พวกเนี้ยเขาก็เปิดแบบว่า โปรไฟล์จริงๆอ่ะ ถ้าไม่จริงนะ ไม่นานหรอกค่ะ เดี๋ยวก็ต้องโดนขุดขึ้นมาอีกว่า วาย สร้างแอคเคาท์ขึ้นมาเอง อวยตัวเอง พวกเดียวกันเอง อะไรอย่างเงี้ย คือยุคนี้มันแหกกันได้หมดละค่ะ นะคะ เพียงแต่จะเร็วหรือช้านะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาว่ากันถึงความน่ารักของน้องๆที่หลายๆคนได้สัมผัสนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ คือบางคอมเมนต์น่ะเอก็เคยอ่านไปแล้วในคลิปก่อน แต่ว่าอันนี้คือรวบรวมมาได้เด็ดมาก ต้องขออนุญาตเจ้าของนะคะ เอ่อ ความคิดเห็นทุกท่านเลย ถือว่าเป็นการแชร์เรื่องราวดีๆ ความน่ารักน่ารักของน้องออม ความสดใสที่ให้กับคนรอบข้างที่ได้รู้จักน้องละกัน โอเคเนาะ อ่ะ ขออนุญาตเลยละกันนะคะ เอาอันแรกเลยจากคุณสันตินะคะ คุณสันติบอก คืออันนี้ป้ามีข้อกล่าวหาว่าน้องไม่ได้เข้าเรียนอะไรอย่างนี้ป่ะนะคะ แต่อันนี้น่าจะเป็นอาจารย์หรือเปล่าคะ อาจารย์สันติป่ะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ ขออภัยนะ คือ เอก็ไม่รู้อาจารย์หรือเปล่าแต่คุณสันติบอกว่าไปครับน่าจะน้องออมอะไปเรียนมีความรับผิดชอบมากๆด้วย ลาเพราะว่าติดถ่ายละครก็มาขอเอกสารไปอ่านเอาเองพร้อมเดินมาขอสอบเก็บคะแนนย้อนหลังด้วย เรื่องเส้นสายที่เราเจอคือไม่มีนะขาดเรียนคือขาดเรียนแต่ออมมาตามส่งงานครบหมดคะแนนสอบก็ดี เข้าใจเรื่องราวความผิดพลาดทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั่นเป็นสิ่งที่ออมต้องปรับปรุงตัวแต่ถ้าถามถึงสมัยเรียนเรายืนยันได้ว่าออมเป็นนักเรียนที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเลยครับอาจจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะอาจจะไม่ใช่อาจารย์ก็ได้ นะคะแต่ก็คือยืนยันว่าน้องไปเรียนจริงๆขาดเรียนคือขาดเรียนแต่จะมาตามเก็บงานนะคะส่งงานจนครบหมดคะแนนสอบก็ดีเส้นสายยังไม่เมนะคะไม่เคยได้ยินเรื่องเหล่านี้คือยังไม่เคยเจอว่าน้องออมจะใช้เส้นใช้สายอะไร นะคะเออก็มายืนยันว่าน้องออมเป็นนักเรียนที่น่ารักมากๆคนหนึ่งเลยคือไม่ได้ใช้อภิสิทธิ์ความเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยความเป็นลูกคุณไม่เมไม่เมไม่เมนะคะของน้องออมไม่เม นะอันนี้ อ๋อตอบกลับว่าทรงนี้ไปโรงเรียนด้วยหรอกับบางคอมเมนต์นะนะคนคอมเมนต์ใช่ป่ะ หาว่าแบบทรงนี้น้องไปโรงเรียนด้วยหรอเขาก็เลยมาตอบอืม อันนี้น่าจะเป็นรุ่นน้องน้องออมบอกเป็นรุ่นพี่ที่น่ารักมากเลยค่ะเคยเข้าห้องเดียวกับพี่พี่เขาเปิดประตูด้วยเอาไว้ตอนแรกคิดว่ามีคนข้างหลังเยอะแล้วพี่อยู่ข้างหน้าก็เลยเปิดรอหันกลับไปอีกทีเอ้ามีฉันคนเดียวนี้แล้วพี่ก็เป็นคนปิดประตูแล้วเดินออกไปคือเอาความรู้สึกแรกที่เจอตอนนั้นนะ อืมไม่รู้จักเลยว่าคนนี้เป็นใครแต่ว่าตัวขาวมากตัวหอมด้วยรู้อีกทีเอ้าดารานี่เออน้องออมเปิดประตูให้เขายังยังไม่รู้จักเลยเอ้าคนนี้ดารานี่นานึกว่าเปิดแบบให้คนอื่นด้วยมีคนตามมาเยอะไม่ใช่ คือตัวเขาคนเดียวเองอ่ะโอ้โหขนาดตัวคนเดียวยังแบบช่วยเปิดประตูให้คือน่ารักอ่า ถัดมาอีกคนนึงบอกเคยทำงานด้วยกันนะเขาให้เกียรติทีมงานดีตำแหน่งที่คนอื่นๆอาจจะไม่สนใจเขาพูดขอบคุณส่วนตัวเรามองว่านิสัยดีนะอืม ไหนดูนะ คืออันนี้บอกว่า คือมันมาจากคอมเมนต์ว่าอยากได้รีวิวจากเพื่อนร่วมรุ่นมันก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของการที่แต่ละคนมานะคะมาพูดว่าเอ้ยเคยเคยเจอนะเคยทำงานด้วยนะเคยเรียนด้วยนะนะคะ อีกคนค่ะเข้ามาบอกนิสัยน้องเหรอคนที่ทำงานด้วยคือดีมากนะสุภาพรู้กาลเทศะให้เป็นอันดับต้นๆเลยดารานิสัยดีน้องอาจจะผิดที่ตอบสนองแบบนั้นจากการผิดพลาดเพราะว่าตื่นเต้นแต่มันต้องถึงขนาด hate train ขนาดนี้เลยเหรอน้องเป็นคนสดใสค่ะมันอาจไม่ถูกจริตคุณแต่คุณไม่มีสิทธิ์พรากมันไปจากน้องนะเออคนนี้พูดดีพูดดีใช่ นะคะ น้องอาจจะผิดที่ตอบสนองไปแบบนั้นจากความผิดพลาดเพราะว่าความตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่ แต่ต้องถึงขนาด hate train ขนาดนี้ได้หรอ เออถูก น้องเป็นคนสดใสค่ะ มันอาจจะไม่ถูกจริตคุณ แต่คุณไม่มีสิทธิ์พรากมันไปจากน้อง อุ๊ยเขียนดี ใช่ น้องเป็นคนสดใส คือนั้น คนที่สดใสเบอร์เนี้ยไม่ค่อยหาเจอเข้าใจป่ะ คนที่สดใสเบอร์เนี้ยในสังคมตอนเนี้ยหาไม่ค่อยเจอหรอกค่ะ เพราะว่าแต่ละคนนะ มันก็มีเรื่องทุกข์อะไรของเขาอะ โดยเฉพาะยุคนี้นะ ยุคเศรษฐกิจฝืดเคือง แต่น้องก็สดใสอะไรใดๆอย่างเงี้ยนะ เป็นคนสดใสเกินเบอร์ แล้วแบบบางคนก็แบบ เข้าใจป่ะ แบบบางทีเราหรือว่าใครอะไรอย่างเงี้ยกำลังแบบ หน้าสิ่วหน้าขวานกำลังทุกข์ๆเอ้ย นะอ่ะพูดง่ายๆเลยเงินเดือนชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้ยเดือนชนเดือนเลยอะแต่น้องแลดูสดใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นอย่างนี้นะบางคนที่วิจารณ์ว่าเออก็เหมือนคนนี้เขาก็ยอมรับนะคะน้องอาจจะผิดที่ตอบสนองไปแบบนั้นจากการผิดพลาดหรือว่าเพราะตื่นเต้นอะไรก็แล้วแต่เขาก็ยอมรับว่าผิดพลาดนะไม่ได้ไม่ยอมรับ มีบางคอมเมนต์หาว่าน้องแบบว่า คือช่องยังแบ็คน้องว่าไม่ให้ดาราศิลปินในสังกัดไม่ปรับปรุงตัวเองแถมยังมาสั่งฟ้องมันไม่ใช่นะมันคนละเรื่องนะ น้อง รับผิดเสมอน้องบอกว่า เอเคยฟังสัมภาษณ์น้องหลายครั้งเลยน้องออมยืนน้องออมเขาก็พูดว่า คือวิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยน้องก็พร้อมรับฟังนะเสร็จเราก็จะกลับมาคิดว่าใช่หรือเปล่าเราเป็นเป็นไปอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคือถ้ามันเป็นจริงน้องก็พร้อมปรับอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันไม่จริงมันก็เออก็ใครจะไปปรับว่าถ้าไม่จริงใช่ไหม น้องถึงขนาดกลัวที่ว่าการที่ตัวเองเป็นดาราดังแล้วตัวเองจะเปลี่ยนไปคอยถามเพื่อนอยู่ตลอดเวลาว่าแกฉันเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเออก็กลัวเหมือนกันไงตัวเองยังกลัวตัวเองเปลี่ยนไปเลยหลังจากเป็นดาราดังอ่ะต้องคอยเช็คตลอด นะ เอออ่ะไหนมาดูนะคอมเมนต์ถัดมา บอกว่าไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นแต่ว่าเป็นพี่รหัส น้องนิสัยดีค่ะไม่ถือตัวไม่หยิ่งด้วยซ้ำเวลาเราให้อะไรเล็กๆน้อยๆมูลค่าไม่เยอะน้องรับหมดวันไหนนัดน้องมาไม่ได้ก็โทรแจ้งตลอดน้องนิสัยดีสนุกร่าเริงตลอดเวลาเชื่อเถอะน้องมันโตมาอย่างดีเลยเชื่อค่ะ แหมครอบครัวอบอุ่นซะอย่างนั้นและครอบครัวก็พร้อมซะอย่างนั้นด้วยเติบโตมาอย่างดีค่ะเชื่อค่ะอืมอันนี้บอกว่า จากที่เคยทำงานกับออมตอนนี้ก็ยังทำอยู่ดีมากนะถ่ายให้จนจบเลยเวลาก็ยอมอยู่ไม่ต้องบิ้วเยอะขายของเก่งขอให้ถ่ายอะไรก็ทำหน้ากล้องแบบไหนตัวจริงก็น่ารักแบบนั้นแหละ ก็บอกแล้วน้องหลิงน้องออมอ่ะไม่เก๊กเป็นดาราที่ไม่เก๊กเลย ท่าไม่เยอะหมายถึงว่าถ้าเก๊กอะไม่เยอะนะคะเออ อันนี้บอกขออนุญาตพูดจากมุมรุ่นน้องที่สาธิต ถ้าถามแค่เรื่องนิสัยคือนิสัยดีมากๆ ดีกับทุกคน เพื่อนอาจารย์รุ่นน้องช่วยกิจกรรมทุกอย่าง มาเรียนตลอด ก็คือเป็นคนที่ energy ดีมากๆคนหนึ่ง เข้าใจเรื่องความไม่เหมาะสมที่พูดถึงกัน แต่ถ้าพูดถึงนิสัยคือเขาน่ารักจริงๆ อยากให้มองเรื่องผิดพลาดเป็นเคสเคสไป เออ อันนี้ก็พูดถูกอีก คือเท่าที่ดูมาทุกคนพูดแบบมีตรรกะ พูดกันด้วยเหตุและผล ซึ่งดีมากๆเลยนะ คือยังไม่เห็นใครไม่ยอมรับนะ ว่าวันนั้นน้องผิดพลาดเขาก็ยอมรับ แต่แล้วไงอะ จะให้ถอยกลับไปณโมเมนต์ตรงเวทีอีกหรอ มันทำได้ไหมอะ ในชีวิตจริงมันไม่ได้แล้ว ทุกคนต้องเดินหน้าค่ะ นะคะ แต่เรื่องนิสัยขอบอกเลยทุกคนยืนยันว่าเด เดเจ๋ง แล้วมันหลายเสียงไงคุณ แล้วถามว่าซื้อได้ไหม คุณ ใครจะจ้างอะ แม่ก้อยหรอ แม่ก้อยมีเวลาหรอ ช่องหรอ โอ้ยช่องสามคนละเข็มขัดซะอย่างนั้น ใครจ้างอะ แม่จีนบ้าง แม่จีนบ้านเดี่ยวน้องออมที่จีนป่ะ no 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 พูดกันยังจะแหลงกันไม่รู้เรื่องเลยนะ จะมาจ้างอะไร เออ อันนี้ก็แสดงว่า ก็อย่างที่เอบอกเอยังคงยืนยันค่ะ ถ้าน้องนิสัยไม่ดีจริงอ่ะ ไม่มีใครกล้ามาเขียนอย่างนี้หรอก อืม เขาก็แค่เงียบๆก็ได้ ถ้าน้องตัวจริงนิสัยไม่น่ารัก เขาก็แค่เงียบๆ มองผ่านบอก แล้วอาจจะคิดในใจเบาๆว่า ในที่สุดเดี๋ยวสังคมก็จะรู้เอง ก็จะรู้ความจริงเอง เขาจะทำอย่างนั้นกันก็ได้ แต่นี่ไม่ใช่ โอ้โห ดาหน้ามายืนยันเลยอะนะคะ ทุกเสียง ก็อาจจะมีคนไม่ชอบน้องอยู่บ้าง แล้วเขาก็เขาก็เลิกเฉยๆไง เขาก็ไม่เขียนออกมา แต่ที่เขียนออกมาก็คือเขายืนยันในสิ่งที่เขาประสบพบเจอมากับน้องออมจริงๆ โอเคป่ะ อ่ะ อีกหนึ่งเสียงบอกว่า ช่วยกิจกรรมทุกอย่างจริงๆ นี่ไม่ทันพี่ออมนะ แต่อยู่เอกเดียวกับเขา อาจารย์คนเดียวกัน แล้วอาจารย์พูดถึงตลอด คือเอกเนี้ยไม่ค่อยมีดารามาเรียนน่ะ อาจารย์เคยเอารูปที่พี่ออมเป็นนางนพมาศมาให้ดู แล้วบอกพี่ออมน่ารัก แม่เขาด้วย ช่วยงานเอกตลอด ทุกวันนี้เวลา Open House ยังใช้คลิปพี่ออมอยู่เลย <laughs> อืม ช่วยงานตลอดกับงานมหาลัยนะ ขอให้บอกมาเหอะไม่ขัด ขนาด โอท็อป นะคะ ทำตั้งแต่ยังไม่ดัง ก็คือเป็นดาราแต่ว่ายังก็ไม่ค่อยดังอ่ะ จนมาดังก็ยังไปอยู่ ไปมาสองปีแล้วนะ ถ้าไม่ติดไรน้องก็ไปแหละ อันนี้บอกไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมรุ่น แต่เป็นรุ่นน้องมสวที่ได้ไปสัมภาษณ์พี่ออมตอนรับปริญญา พี่ออมเป็นกันเองมากๆค่ะ ไม่ถือตัวเลย ตื่นเช้ารับตั้งแต่ไม่เช้า ได้สัมตอนเย็นๆค่ำๆคงเหนื่อยมากๆอ่ะ แต่ก็ยังยิ้ม มี energy ดีๆ เพื่อให้เราสัมเสร็จ ทุกคนล้วนมีเรื่องดีและไม่ดี อยากให้ทุกคนใจเย็นกันหน่อยนะคะ ถูกต้อง ถูกต้อง นะคะ แต่ละคนคือพูดจาแบบ เออ เหมือน เหมือนคุยกันรู้เรื่องอ่ะ เออ อย่างเงี้ยคุยต่อได้ คือเขาพูดจาเป็นหลักเป็นเหตุเป็นผลนะเนาะ อันนี้ก็บอกอีก ไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นน่ะ แต่เคยเข้ากองถ่ายแล้วเจอเขา เขาน่ารักมากๆนะ อืม อันนี้บอก มันก็คงเป็นนิสัยเขาแหละ ก็เลยไม่รู้ต้องไปแก้อะไร <laughs> นะคะ คือ เอาจริงอย่างที่เราก็เคยเห็นดาราศิลปินท่านอื่นนะ ลองถ้ามีข่าวไม่ดีขึ้นมาอะไรนะ แบบมีดรามงดราม่านะ ก็จะยิ่งมีคนก็จะยิ่งเข้ามาสัมผัส ใช่ใช่ฉันเคยเจอนะ หูยิ่ง อย่างงู้นอย่างนี้ นี่ไม่มีเลยบอก ที่พูดออกมาแล้วหลายๆเสียงประมวลได้ว่า energy ดี นะคะ energy ดี เป็นคนสดใสร่าเริง อะไรใดๆก็แล้วแต่คือ แต่ที่รู้คือ energy ดีมาก ซึ่งคำนี้พี่หลิงก็ยืนยันว่าน้องเป็นคน energy ดี บูทบูท energy บูทบูท เออ น้องเขาเป็นคนสดใสอะ แต่บางทีความสดใสเกินเบอร์ บางคนก็เอาพูดตามตรงนะ บางคนก็รำคาญบ้างล่ะ บางคนก็แบบ เออไม่ชอบบ้างล่ะ จริตแบบนี้ คือมัน มัน มันแล้วแต่เลยจนเอพอจะเข้าใจแม่ก้อยแล้ว แม่ก้อยบอกลูกแม่อาจจะดูแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเอก็บอกน้องออมแปลกตรงไหนก็ไม่เห็นเป็น เออ แปลกจริง energy เยอะมากใช่ไหม ก็ใดๆตอนนี้เอเห็นน้องหลิงน้องออมไปช้อปปิ้งไปอะไรอะไรกันอะ ดีแล้วล่ะค่ะ ดีแล้วล่ะค่ะ ไปช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งช่วยได้นะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้ง แต่มันก็ช่วยได้ ไปหาซื้อตุ๊กตุ่นตุ๊กตา ตุ๊กตุ่นน้องออมไม่เล่น น้องออมไม่เล่น น้อง น้องออมชอบตุ๊กตา โมดงโมเดล อะไรอย่างงี้เอ ตุ๊กตุ่นน้องไม่เล่น ทันยุคตุ๊กตุ่นกันไหมคะ อันนี้นอกเรื่อง ทันยุคตุ๊กตุ่นกันไหมคะ ตุ๊กตุ่นน้องไม่เล่น ถ้าน้องอัดไม่แน่ น้องอัดไม่น่ารู้จักตุ๊กตุ่นอะ อะไรอะ แต่พ่อออกอะรู้จัก เชื่อเอดิ พ่อออกก็ไม่รู้จักอะ โตมาตั้งแต่เมืองนอก อืม ใช่ ว้าย อะไรเนี่ย เป็นคนตกยุคแล้วเรา อ่ะ มาต่อ มาต่อ เห็นไหม นี่อ่านคอมเมนต์มาตั้งนานยังไม่จบเลยนะ ยังอวยน้องออมอยู่เลยนะ ถามว่าอวยไหม พูดความจริง พูดความจริงจากประสบการณ์ที่เห็นมาแล้วกัน อันนี้บอกทันน้องออมแค่ปีเดียว แต่ไม่ได้รู้จักกัน แต่จากสังคมในโรงเรียนเดียวกัน เอกใกล้กัน น้องเอกอาเซียน ฉันเอกจีน นี่กล้าพูดว่าน้องเติบโตมาได้อย่างดีเลยนะ พูดจริงๆ เออ แสดงว่าน่าจะเป็นตอนอยู่นั่นป่ะ เอกอาเซียนกับเอกจีนน่าจะตอน เอ่อ มัธยมหรือเปล่าคะ เดาเอานะ อันนี้บอกมาช่วยยืนยันอีกเสียงเลย น้องไปโรงเรียนแน่นอน ถ้าติดงานขาดเรียนก็เห็นมาตามงานมาขอสอบย้อนหลังที่ห้องพักครู นะ อันนี้น่าจะคุณสันติอีกรอบก็หัวเราะบอก ฉันจำได้ตอนออมมาขอสอบที่ห้องพัก เธอก็อยู่ป้า คิดถึงอ่ะ อืม อันนี้ก็เลยบอกจำได้วันนั้นเธอแกล้งบอกให้ออมเดินมาขอฉันว่าให้สอบย้อนหลังได้ไหม คิดถึงมากรุ่นนั้นเรียนจบทำงานกันหมดแล้ว อ๋อ อันนี้บรรดาอาจารย์เนาะ บรรดาอาจารย์คุยกัน แล้วก็นึกถึงรุ่นน้องออม รุ่นนั้นอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นอาจารย์อะนะ ถ้าเอเดาก็น่าจะ น่าจะอาจารย์ตอนมัธยมป่ะเอไม่แน่ใจจริงๆอ่ะขอประทานอภัยนะแต่ก็คือน่าจะอาจารย์ล่ะ อืมอ่ะไหนความดีของน้องออมก็เยอะของพี่หลิงก็แยะไหนมาดูของพี่หลิงบ้างนะบางเนี่ยขอขออนุญาตอ่านหน่อยนะคอมเมนต์นี้บอกว่าหลิงหลิงตัวจริงสุภาพมากๆน้องเพิ่งมาถ่ายงานที่ออฟ ออฟฟิศนั่นแหละพนักงานขอถ่ายรูปด้วยน้องแทนตัวเองว่าหลิงลงท้ายคะค่ะทุกคำพอถึงคิวเราถ่ายน้องผายมือเชิญถ่ายจบไหว้ขอบคุณเราจนเรารู้สึกตัวเองหยาบคายไปเลยสุภาพจนเราเกรงใจ <laughs> ตัวจริงสวยมากตัวหอมมากๆกลับบ้านถ่ายดูคลิปน้องทั้งคืนเดี๋ยว <laughs> ไอ้เรื่องตัวหอมนี่แต่ละคนบอกเจอทางน้องหลิงน้องออมนี่ตัวหอมใช่ไหมคะหลายคนแล้วนะมาบอกว่าตัวหอมอันนี้ของพี่หลิงก็บอกตัวหอมของน้องออมก็บอกตัวหอม นะ สวยจนกลับบ้านต้องถ่ายดูคลิปน้องทั้งคืนก็จะสวยขนาดไหนล่ะคะก็สวยแบบ เอ ไอ ที่น้องออมนิยามไว้ให้แหละนะอ่ะก็นะคะ มีคนรักเยอะขนาดเนี้ยก็เป็นการการันตีได้แล้วว่าเขาของจริงนะ เขาของจริงนะสองคนนี้หลิงออมของจริงนะ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นล่ะค่ะตามที่พี่หลิงบอกไว้เป็นตัวของตัวเองนะคะที่ถูกกาลเทศะ นะคะแล้วก็ไม่เกิน ไม่เกินอะไรเอพี่หลิงใช้ว่าไม่เกินคำว่าไม่ถูกต้องอ่ะเออก็แค่นั้นแหละเอาเอาง่ายๆนะพี่หลิงพูดบางทีก็จะเป็นแบบคล้ายๆแปลงออกมาเป็น เอาอังกฤษ คือพี่เขาคิดเป็นอังกฤษหรือจีนเราตีเป็นไทยอย่างนี้ป่ะ ไม่เกินคำว่าไม่ถูกต้องก็คือ อย่าเกินคำว่าไม่ถูกต้องก็คืออย่าเกินคำว่าไม่ถูกต้องแค่นั้นแหละแล้วก็เป็นตัวของตัวเราไม่งั้นนะมันมันวางตัวลำบากอ่ะ จะทำให้คนนั้นถูกใจคนนี้ถูกใจคนนั้นไม่ว่าเราโอ๊ย ปวดหัวเป็นตัวของตัวเองนี่แหละค่ะเขาจะชอบก็ชอบที่เราเป็นเรา นะคะจงยืนหยัดในการเป็นตัวของตัวเองทุกคนเอาไปใช้ได้หมดเลยนะคะแต่ถูกกาลเทศะ แล้วก็อย่าเกินคำว่าไม่ถูกต้องก็แค่นั้นเอง เออเอาง่ายๆง่ายเหรอเอพูดง่ายแต่ทำไม่ง่ายเออแต่มันก็ต้องทำอ่ะไม่งั้นเราจะสูญเสียความเป็นตัวเองและเสน่ห์ของเราจะหายไป เสน่ห์ของทุกคนมีไม่เหมือนกันนะคะนอกจากเราได้เป็นตัวเราเองและเสน่ห์ธรรมชาติของเรามันจะออกมาให้คนอื่นได้เห็น ใช่พี่หลิงเป็นคนพูดเพราะค่ะค่ะแบบพูดเพราะอ่ะพูดเพราะเลยนะคะแล้วถามว่าพี่แกดูแอปไหมไม่เลยนะคะแล้วถามว่าพี่เขารู้จักคำว่ามึงกูไหมรู้จักพี่เขายังพูดเลยมึงกูใช่ไหมกับเพื่อนน่าจะเพื่อนฟลุกปะ ไม่รู้เพื่อนไหนไม่รู้อะเอาเพื่อนที่มอปะไม่รู้แต่เคยได้ยินพี่หลิงพูดนะเออเอไปได้ยินมาจากไหนแต่นานมากต้องเพื่อนจริงๆอะแต่กับคนอื่นพี่หลิงให้เกียรติเสมอให้เกียรติเสมอนะคะอะล่ะก็อ่ะคลิปนี้นะคะก็อย่างที่เอบอกไม่รักกันจริงเขาไม่คอมเมนต์ให้หรอกมันเปลืองตัวเปลืองเวลาที่จะมาพิมพ์แสดงว่า จากประสบการณ์ที่เขาได้สัมผัสน้องของจริงค่ะ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ น้องก็บอกแล้วน้องน้องน้องไม่ fan service นะ แล้วก็จากที่เอดูเองมาปีกว่าแล้วเนาะ พวกเราอ่ะดูกันน้องหลิงน้องออมมาปีกว่าแล้ว ไม่เก๊ก น้องเป็นไงก็เป็นงั้น เอ่อ รักสวยรักงามไหม แหม เกิดเป็นผู้หญิงก็ต้องมีบ้างเนอะ น้องออมเห็นอย่างเงี้ย นะ ที่พี่หลิงบอกว่า หัวฟูตอนตื่นนอนอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆรักสวยรักงามนะ ชอบส่องกระจก พี่หลิงก็บอกชอบส่องกระจกนะคะ เออ ก็ ก็เป็นอย่างเงี้ย ส่องกระจกก็ส่องกระจกอ่ะ ก็ชอบส่องกระจกแล้วทำหน้าแบบเหมือนเด็กผู้หญิงเวลาเล่นน่ะ ชอบเล่นส่องกระจกแล้วดูตัวเองทำหน้านู่นหน้านี้ น้องออมก็อย่างนั้นแหละ เออ นะคะ เห็นแบบบางทีดูแบบมอมแมมอะไรอย่างเงี้ย มอมแมมยังไงก็ไม่มอมแมมหรอก มอมแมมไม่ลงเพราะว่าตัวขาวจั๊วะ ตัวนะคะ ผิวขาวดุด อาบน้ำมาทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ อาบน้ำไม่พักอะไรอย่างเงี้ย เพราะตัวขาวใช่ไหม ก็เลยดูสะอาดตลอดทั้งวัน แล้วก็ตัวหอมหลายคนก็ยืนยันนะ เออ ก็เอาเป็นว่าไม่รักกันจริงเขาไม่มาอวยให้หรอก เขาก็อยู่เฉยๆ ตีมึนดีกว่า เสียเวลาใช่ไหม อืม อ่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปการันตีความเป็นของแท้ของหลิงออมนะ อย่าลืมนะคะ หลิงออมโกยเงินเข้าประเทศไทย เพราะฉะนั้นคนไทยเบาได้เบานะคะ อย่าไปหลงกลคนเมืองนอกหรือว่าไม่รู้อะนะ เออ น้องกำลังหาเงินเข้าประเทศ ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเองยังขอยืนยันอีกคลิปหนึ่งแล้วมันใช่ไหมว่าเอต้องอวย เออ คือคุณตอนนี้ประเทศเราคุณก็รู้เศรษฐกิจเป็นยังไงมันมีรอยรั่ว รั่วไปหมดนะคะ แต่ถ้าจะมีกำลังเล็กๆนะคะ จากศิลปินดาราหรือว่าจะจากอาชีพไหนก็ตามที่หาเงินเข้าประเทศเราก็ต้องอวยค่ะนะคะ เราต้องอวยแต่เราก็อวยด้วยเหตุผลตรรกะข้อเท็จจริงที่เท่าที่เราจะพอหาได้อะนะ แต่เท่าที่ดูมาแล้วปีกว่า น้องเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ เขาไม่แอป เขาไม่เก๊ก รักสวยรักงามมีแหมคนเป็นดาราศิลปินไม่รักสวยรักงามได้ไงใช่ไหม เขาใช้หน้าตาทำมาหากิน รักสวยรักงามมี แต่ว่าไม่เก๊กนะคะ เป็นไงเป็นงั้น โอเคนะ เอเชื่อว่าทุกคนที่รักหลิงออม ไม่มีเสียใจ มีแต่บอกมาสิคะมีแต่อะไร เสียเงินนะคะ อะไรเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน ปารีสแฟชั่นวีคนะ งุบงิบมาก แต่เริ่มมีปล่อยภาพมาบ้างแล้ว แต่ว่าไม่เห็นตัวน้อง เออ เอไปเห็นโซเชียลจีนก็ยังมีอยู่เหมือน มีอยู่บ้างเหมือนกันที่แบบถ่ายคลิปน้องแล้วเอามาลงแบบเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าแบบ เออ เขาห้ามลงกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ คนรักหลิงออมที่เมืองจีนเขาจัดการกันเอง เขาจะกด report ให้ อะไรอย่างเงี้ย เอเห็น เอเห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนรักหลิง คนรักออม และคนรักหลิงออมก็งานนี้แหละ เขาสมัครสมานกันอยู่ แต่เดี๋ยวคุณดูนะ <laughs> ดูอะไรเอ เดี๋ยวหลังจบงานปารีสแฟชั่นวีคอะ เดี๋ยวมีดราม่ามาอีก เดี๋ยวมีมาอีกมันก็ไม่เรื่องใดเรื่องหนึ่งอะ คุณเชื่อเอสิ แต่ตอนเนี้ย คนรักหลิงออมเขาสไตล์นี้ค่ะ เวลาต้องการความร่วมมืออะไรกันเขาจะแข่งขันสมัครสมานกันมาก แต่พอหลังจากนะคะ สู้ศึกจบแล้วชนะแล้วค่อยมาไฟกันทีหลัง เองอีกทีหนึ่ง เขาจะสไตล์นี้นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่าไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ